ฮัลโหลทุกคนกลับมาพบกับตาลอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมา food diary ไม่ได้ถูกเกินข้นมาก อาจจะเป็นที่ลิ้นของเราหรือเปล่า รอบนี้นะคะ เราได้ไปซื้อขนม หนึ่งมา แล้วช่วงนี้แบบเหมือนบูมมากทุกคนแบบมีการพูดถึงเจ้านี้สินค้านี้เยอะมากแต่จริงๆก็แบบมีการพูดถึงไปสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าเราเพิ่งจะมีเวลาที่จะไปซื้อนั่นเองนะทุกคน ก็คือขนมของพี่บิวนั่นเองนะคะ bonnana นั่นเองทุกคน รอบนี้นะคะ ตาลสั่งมาเป็นทั้งหมด 3 รสนั่นเองนะทุกคน มาดูกันว่าในนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ มีอะไรบ้าง อย่างแรกชีสเค้ก นูเทลล่านั่นเองนะ ส่วนถัดมา bonnana มัทฉะนั่นเองนะทุกคน อันนี้จะเป็นไซส์ M นะคะ อันนี้จะเป็นไซส์ S เนาะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นตัว นี่ เป็นตัว signature ของเขานั่นเองนะทุกคน ก็จะเป็นในส่วนของตัว bonnana ชีสนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ M นั่นเองนะทุกคน ก็ให้เพื่อนๆดูนะคะไซส์ S กับไซส์ M ต่างกันประมาณนี้นะ ประมาณนี้นั่นเองนะทุกคน เราซื้อมาทั้งหมด 3 ชิ้นนี้นะคะ ในราคา 460 บาทนะ เราไปซื้อที่บูธของสยามพารากอนนั่นเองนะคะ โชคดีมากเลยวันที่เราไป ช่วงที่เราไปแบบไม่มีคนต่อแถวอะไรอย่างนี้ก็เลยสบายบลือ นอกจากนี้นะคะเขาก็จะมีในส่วนของช้อนมาให้ด้วยนั่นเองนะทุกคน นี่ช้อนแดงที่เขาพูดถึงกันนะคะ แล้วก็จะมีทิชชู่ให้ด้วยนั่นเองนะ นี่ทิชชู่เขาก็จะแบบทิชชู่เขาก็แบบมีความมีรายละเอียดนะคะ เขียนแบบ แปะไว้เลยว่า bonnana มาลองชิมนะคะ ในส่วนของ bonnana ชีสกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือตาลได้มีการแช่เย็นไว้นะคะ เพราะว่าเราไปซื้อเมื่อวานเนาะแล้วก็กลับมาก็คือกินไม่ไหวแล้ว ก็เลยเอาแช่เย็นไว้นะคะ โอ้กลิ่นกล้วยแบบตีขึ้นจมูกเลย เดี๋ยวเรามาชิมกัน ชิมของเนื้อแป้งก่อนนะคะ นี่ มันมี feel แบบ กล้วยแบบชัดมาก คือเราเคยกินหลายๆเจ้าหลายๆแบรนด์เนาะ ถ้าแบบเอาไปแช่เย็นอย่างเงี้ย จะแบบ รสกล้วยหรืออะไรเงี้ย ความเป็นเค้กกล้วยหอมมันจะ drop ลง แล้วก็เนื้อสัมผัสของเขาคือค่อนข้างนุ่มนะทุกคน ขนาดแช่เย็นอย่างเงี้ยก็ยังนุ่มนะ ต่อไปมาลองกินคู่กับชีสของเขากัน หน้าเค้กของเขามีลูกเกดด้วยนะคะ แต่ว่าตาลไม่เป็นคนไม่กินลูกเกดนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ตาลอาจจะไม่ได้ชิมนะทุกคน แต่ว่าเราชิมในส่วนของที่เป็นมีชีสให้นะคะ เฮ้ย เราว่าโอเค อันนี้ดีนะ กินคู่กับชีสคือดีมาก มันแบบ มันมีความมันๆนัวๆอยู่ในชีสเค้กอะแกมัน Amazing ตรงที่ เค้กของหวานผสมกับชีสที่เป็นของคาว แล้วมันออกมานัวมาก แกมันเกินไปปะอันนี้ เฮ้ย อันนี้พูดจริงเลยนะว่า ซื้อมาลองแบบ ลองเฉยๆอะ อันนี้เลิศมาก มานะคะ เรามาลองในส่วนของมัทฉะกันบ้างนะทุกคน จริงๆมัทฉะนี่ก็เหมือนจะเพิ่งใหม่ออกมานะคะ เอ๊ะโอ <laughs> นี่ นะ อุ้ย นี่หน้าตาของเขาประมาณนี้นะทุกคน กลิ่นอันนี้จะเป็นกลิ่นเค้กกล้วยเลย อันนี้มันจะมีความกลิ่นมัทฉะขึ้นมา กลิ่นกล้วยจะไม่ชัดเท่าตัว บานาน่าชีสนะคะ แล้วก็หน้าของเขาเนาะจะมีตัวเม็ดแอลมอนด์มาลองชิมกัน ดู ขออีกสักรอบ ส่วนตัวแล้วว่า ก็โอเคนะ ใช้ได้ แต่ว่า มันไม่ค่อยเข้ากันสำหรับเราเท่าไหร่อ่ะ มันจะว่าไงดีคือ ความมัทฉะมันกลบเค้กไปเลย มันเหมือนกลายเป็นว่ามัทฉะมันกลบทุกอย่างอะทุกคน มันไม่ได้ความแบบ กลืนกัน แต่ว่ามัน feel นั้นอะทุกคน คือแบบ มันเหมือนมัทฉะมันข้นมาก จน มัน กลืนในส่วนของเค้กกล้วย แต่ถามว่าอร่อยไหมอ่ะ คือมันอร่อยในระดับที่ กินได้ แต่ว่า อาจจะเป็นที่ลิ้นของเราหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ คือมันแบบ มันไม่ได้อร่อยจนเรารู้สึกว่า ว้าว เหมือนตอนของรอบ ชีส ส่วนตัวนะ อันนี้ส่วนตัว มันแบบ คือเขาทำมัทฉะข้น คือดีเลยในส่วนนี้นะคะ คือมัทฉะมันข้นมากดีมาก มีความขมของตัวมัทฉะหรืออะไรเงี้ย มันตกปกติแต่ว่า เราว่าแบบ มันไม่กลืนกันไปกับตัวเค้กกล้วยที่มันแบบมันไม่กลมกล่อมอะ feel นั้นอะ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า ตัวนี้ไม่ค่อย trust my heart เท่าไหร่ <laughs> ประมาณนั้นนะทุกคน ในส่วนนี้นะคะ ก็นั่นแหละนะ ก็อย่าเพิ่งว่ากันนะทุกคน เดี๋ยวลองกินตัวถัดไปกันต่อนะจ๊ะ เป็นตัวสุดท้ายที่เราซื้อมานะคะ ในรอบนี้เค้กกล้วยหอมกับนูเทลล่า แกะไงเนี่ย ก็จะเป็นช็อกโกแลตนะ ให้พูดง่ายๆ ไซส์ H อ๋อ ไม่ต้องดีกว่า เปิดอย่างนี้ได้เลย โง่เลย เพื่อนๆเปิดอย่างนี้ได้เลยนะ จะพยายามแกะทำไมเนี่ย อันเนี้ย แกะทำไม เปิดอย่างนี้จบแล้ว อ่ะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้นั่นเองนะ แล้วก็ กลิ่นเนี่ย กลิ่นตัวกล้วยชัดมาก เหมือนตัวนูเทลล่าชีส เอ้ย ไม่ใช่ เหมือนตัวแรกนะคะ ตัวชีสเลยนะ แล้วก็ข้างในของเขาเนี่ยจะต่างจากตัวชีสตรงที่ตัวชีสเนี่ยมันจะเป็นแบบบุ๋ม หรือตัวมัทฉะเนี่ยมันจะบุ๋มอยู่ที่กลางใช่ไหม แต่ตัวนูเทลล่าเนี่ยมันจะเป็นแบบดูดิ มันจะมีความเหมือนกวนๆรอบๆกันอะทุกคน เริ่มกันเลย หาทางก่อน จุ๋ม จุ๋ม นี่ ตัว นูเทลล่า
ขออัดเสียงเข้าไปใหม่นะทุกคน เนื่องจากว่าไฟล์เสียงมีปัญหานะคะ ตัวนี้นะคะเราจะมาพูดในส่วนของรสชาตินูเทลล่าที่เรากินไปเนาะ เราชอบมากในขณะเคี้ยวที่เขามีเม็ดถั่วใช่ไหม ซึ่งพอเคี้ยวๆไปอ่ะมันมีถั่วที่มันให้ความรู้สึกแบบกรุบกรอบแบบมีความเล่นรสเล่นชาติมาก แล้วก็ตัวแป้งตัวเนื้อคือทำได้ดีเลยนะคะ แต่อย่างหนึ่งที่เรารู้สึกคือกินคำแรก2คำแรกเนี่ยเราโอเค แต่ว่าพอกินไปเรื่อยๆมันจะมีความหวานขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งมันหวานมากจนเรารู้สึกว่าเลี่ยน เพื่อนๆอาจจะต้องกินคู่กับชากาแฟอะไรที่มันมีความตัดเลี่ยนไปนิดนึงนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความเห็นของเรานั่นเองนะที่เรากินไปสำหรับรสนี้นะคะ แต่ส่วนตัวเรารู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะทำได้กลมกล่อมแล้วก็เข้ากับเนื้อในส่วนของเค้กกล้วยหอมมากกว่าตัวรสมัทฉะนะส่วนตัวเราว่า
เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังกันนะคะว่าใน3ตัวเนี้ย แนะในดวงใจของเราคือ ควรตัวไหนรสไหนบ้างนั่นเองนะคะ เรียงไล่จาก 3 มา 1 เนาะเรา จะเชียร์เป็นอันดับ 3 นะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ คือตัวมัทฉะเนาะ สาเหตุเนี่ยเพราะว่าส่วนตัวเรามองว่ามันมีความ ขมของตัวมัทฉะจัดมาก อาจจะด้วยเขาทำให้มันแบบสูตรเป็นแบบเข้มข้นมากนะคะ แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันยัง ไม่ค่อยกลืนสำหรับเราเท่าไหร่ มันไม่ได้กลืนกัน เราก็เลยรู้สึกว่าอันนี้ยังไม่ใช่แนวของเราเท่าไหร่นะทุกคน ส่วนถัดมาตัวที่ 2 เราเชียร์เป็นตัวนี้ละกันตัวที่ 2 นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของนูเทลล่านะคะ เหตุผลเนี่ยเพราะว่าตัวนี้มันกินง่ายกว่าตัวมัทฉะนะทุกคน คือตัวมัทฉะเนี่ยมันจะมีความขมกว่าแล้วก็ไม่หวานเท่าใช่ไหมแต่ว่า ถ้าจะเรียกว่าให้กินแล้วมันแบบ รื่นคอกว่าหรือแบบ กินง่ายกว่า หรือจะเรียกว่ายังไงดีความกลืนกับตัวเค้กกล้วยหอมอะเราว่าตัวนูเทลล่าจะ ชนะกว่านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเชียร์ให้เป็นอันดับ 2 แล้วก็มาอันดับที่ 1 นั่นเองนะคะ ก็คือตัวนี้ตัว banana cheese นั่นเองนะคะ บอกตามตรงเลยว่าตัวนี้คือ อร่อยมากจริงเราว่ามันกลมกล่อมที่สุดในบรรดา 3 รสที่เราซื้อมาในรอบนี้แล้วนั่นเองนะคะ คือ อร่อยจริง ขนาดแบบไม่ต้องเวฟไม่ได้เวฟไม่ได้อะไรนะ ก็คืออร่อยมาก เนื้อแป้งกับเนื้อชีสเข้ากันได้แบบงงมากๆ เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าว้าวมากทุกคน เป็นตัวที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆไปกินมากจริงๆนะคะ อันนี้คืออร่อยจริงไม่หวานเกินเลย อาจจะด้วยความที่แบบชีสมันมีความเค็มๆนัวๆเนาะ พอกินเข้าไปมันก็คือแบบ นัวมากนัวแบบนัวมากๆ คือต้องกินจริงๆตัวนี้รสนี้นะ แบบแนะมากจริงๆทุกคนค่ะ ส่วนตัวเนี่ยก็ถ้าให้เทียบกับตัวสินค้าตัวที่เราซื้อมาเนาะ มันก็ราคาเนี่ยอยู่ที่ปานกลางนะคะ ก็อยู่ในขั้นที่สูงอยู่ในระดับหนึ่งของตัวประเภท ที่ซื้อนะ แบบเค้กกล้วยหอมอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ว่าถ้าเทียบกับคุณภาพกับสิ่งของที่เขาใส่อะไรเงี้ย มันก็อยู่ที่พอถัวเฉลี่ยมากันได้นั่นเองนะทุกคน แต่ก็นั่นแหละคุณภาพเราคิดว่าโอเคเลยนะ เพราะว่าไม่ว่าจะกินในส่วนของชีส ในส่วนของมัทฉะ ในส่วนของนูเทลล่า คือทั้ง 3 ตัวเนี่ยมีค่อนข้างความเข้มข้นมากนะคะ ก็คือมัน เรียกว่าคุณภาพก็ค่อนข้างดีเลยนะ ไม่ได้แบบโบโบเบเบอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าแบบทำออกมาได้ดีมากเลยทุกคน และรสชาติก็โอเคใช้ได้เลยนะคะ ก็เพื่อนๆลองไปพิจารณาดูนะว่าเป็นยังไงนะคะ ดีไม่ดีอะไรใดๆทั้งสิ้นนั่นเองนะทุกคน ก็ ประมาณนี้นะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นความเห็นส่วนตัวของตานะคะ ที่แบบได้ลองกินแล้วรู้สึกอะไรยังไงเนาะ แล้วก็มาแชร์มารีวิวให้เพื่อนๆดูให้เพื่อนๆฟังกันนั่นเองนะคะ ก็ เป็นยังไงบ้าง คือมีใครเคยกินแล้วแล้วรู้สึกว่ารสชาติเป็นยังไงอะไรใด ๆ หรือว่าคิดเห็นตรงกันกับเราไหมก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเราก็เพิ่งมากินครั้งแรกนะคะ แล้วก็เราก็ติดตามพี่ๆครอบครัวนี้อยู่นะคะ ก็ดูพี่บิวเหมือนกันเนาะ รวมถึงพี่บาสพี่โบอะไรอย่างนี้เราก็ดูนะคะ เราก็แบบซื้อมาก็คืออยากช่วยสนับสนุนพี่ๆ แล้วก็อยากลองกินด้วย คือแบบเห็นแบบน่ากินมาก แต่เห็นแบบคือช่วงที่แบบเหมือนเขามาเปิดบูธที่สยามเราเคยไปแบบไปเดินแล้วเห็นใช่ไหม คนเยอะมาก เพิ่งมันได้มีโอกาสซื้อก็ตอนนี้นะคะ ก็เลยแบบอาจจะช้านิดนึงในการซื้อมาลองกินนั่นเองนะทุกคน แต่บอกตามตรงเลยว่าส่วนตัวคือชอบมากนะ โดยเฉพาะรสเนี้ยเราชอบกินมากนะคะ ส่วนรสอื่นก็ลดหลั่นกันไปตามลิ้นสภาพตามปากของแต่ละคนนะคะ แต่ว่าเราก็คือ ยกให้ตัวนี้เป็นที่หนึ่งนั่นเองนะ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อรอดูคลิปต่อไปของเราได้นะคะทุกคน วันนี้ก็ไปแล้วนะ บ๊ายบาย